ละลายเนื้อสัตว์แช่แข็งง่ายๆในห้านาที เพียงแค่ทำแบบนี้ น้ำแข็งที่เกาะอยู่จะละลายเร็วมาก ไม่ต้องรอให้เสียเวลา ขั้นตอนในการทำนั้นก็ง่ายมากๆค่ะ จะมีวิธีทำแบบไหนนั้นไปชมพร้อมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้ลักมีวิธีละลายเนื้อสัตว์แช่แข็งมาฝากกันนะคะ เวลาเราแช่เนื้อสัตว์ไว้ในช่องฟรีซนะคะ ก็จะแข็งแบบนี้นะคะ แล้วถ้าเรานำมาทำอาหาร ก็จะต้องมาละลายก่อนล่วงหน้า ใช้เวลาในการละลายเป็นครึ่งชั่วโมงค่ะ ซึ่งจะละลายไม่ทันใจ นี่เป็นเนื้อหมูสามชั้นของเราแช่ไว้หนึ่งคืนนะคะ นี่ค่ะ เราจะมาละลายเนื้อหมูแช่แข็งชิ้นนี้กันค่ะ ให้นำเกลือมาโรยลงบนเนื้อหมูนะคะ โรยลงไปแล้วให้ใช้มือถูค่ะ ถูให้ทั่วเลยนะคะ ไม่ต้องกลัวเค็มค่ะ เดี๋ยวเราต้องล้างออกอยู่แล้ว การที่เราใส่เกลือลงไปนอกจากจะช่วยให้น้ำแข็งละลายเร็วแล้ว เกลือก็ยังช่วยล้างสิ่งสกปรกต่างๆ ที่เกาะอยู่บนเนื้อสัตว์ได้อีกด้วย เมื่อถูด้านนี้แล้วนะคะ ก็กลับด้านใส่เกลือแล้วก็ถูอีกด้านหนึ่งให้ทั่วเลยค่ะ หลายคนค่ะใช้วิธีละลายน้ำแข็งโดยการนำไปแช่ในน้ำร้อนโดยตรงนะคะ วิธีนั้นจะทำให้เนื้อสัตว์เสียรสชาติค่ะ หรือบางคนก็รอให้เนื้อสัตว์ละลายเองค่ะ ก็รอนานนะคะ นำไปทำอาหารไม่ทันใจค่ะ เมื่อเราถูเนื้อหมูไปเรื่อยๆนะคะ จะสังเกตเห็นว่าน้ำแข็งเริ่มละลาย เนื้อหมูสามชั้นแช่แข็งของเราเริ่มนิ่มแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่น้ำส้มสายชูลงไปบนเนื้อหมูค่ะ ให้เราเทน้ำส้มสายชูใส่ทั้งสองด้านเลยนะคะ ใส่ให้ทั่วชิ้นเนื้อหมูเลย น้ำส้มสายชูจะช่วยละลายเนื้อหมูให้เราเร็วขึ้นนะคะ แถมยังช่วยดับกลิ่นคาวที่เนื้อสัตว์ได้ด้วย ใส่ลงไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรารอห้านาทีค่ะ ครบเวลาห้านาทีแล้ว เนื้อหมูของเราก็นิ่มแล้วค่ะ นิ่มมากเลยนะคะ แค่นี้เราก็นำไปทำอาหารได้แล้วค่ะ และนี่ก็เป็นวิธีง่ายๆที่ลักนำมาฝากกันนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ ชอบคลิปนี้ไหมคะ ถ้าชอบฝากกดแชร์ให้ลักด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ วันนี้ลักไปก่อน สวัสดีค่ะ นี่ค่ะ นิ่มมากเลยค่ะ ไม่ต้องเสียเวลารอนานนะคะ นำไปทำอาหารได้ทันใจเลยค่ะ วิธีนี้ง่ายด้วยนะคะ